สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศวันพุธ สภาพบนตลาดคริปโตเคอเรนซีวันนี้ผมสรุปได้บรรทัดเดียวว่าหยุดไม่อยู่จริงๆ เพื่อนๆ มีแต่ข่าวดีเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการซื้อขายวันแรกของ Bitcoin Future ETF นะครับของ ProShare เขา รวมไปถึงนะครับข่าวลือจากประเทศรัสเซียในเรื่องของการวางแผนที่จะผลักดันเปลี่ยนเงินทุนสำรองของประเทศเนี่ยมาเป็นดิจิตอลเคอเรนซีรวมไปถึงข่าวจาก CoinBase นะครับ CoinBase ตอนนี้มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับสมาคมบาสเกตบอลแห่งชาติ อาจจะดูไกลตัวนะเพื่อนๆ แต่การที่ CoinBase เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ตรงนี้เนี่ยมีความหมายกับวงการคริปโตเคอเรนซีอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายความตรงนั้น มาพูดถึง ProShare ก่อนนะครับเพื่อนๆ วันแรกเลยนะครับ นี่คือการเปิดตัววันแรกและ ปริมาณ volume การซื้อขายของเขาทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นี่นะครับหัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่า ProShare Bitcoin Future ETF นะครับ Ticker Symbol บี ไอ ที โอ เนี่ยเขาบอก hauls in five hundred seventy million of assets in stock market debut นะครับ ก็ เปิดตัววันแรกเนี่ยปริมาณการซื้อขายทะลุพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เขาบอกว่า ดึงเงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้มี ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ ภาษา ภาษาหุ้นเขาเรียกว่า net inflow นะครับ net inflow คือตอนแรกแหละเขาเริ่มทุน อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้มี ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ ปริมาณการซื้อขาย volume อาจจะพันกว่าล้าน แต่ว่า net inflow หรือเงินที่ดึงเข้ามาในกองทุนจริงๆเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในวันเดียวเพื่อนๆ ถือว่าเป็นอะไรที่เกินคาดนะครับ วันนี้เขาปิดตลาดอยู่ที่บวก สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดตัวที่ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ปิดตลาดที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่ถ้าพุ่งแรงไปก็ไม่ดีนะเพื่อนๆ นี่ผมถือว่าโอเคมัน stable sideways ขึ้นมาแบบว่าเฉียงเชียงเนี่ยผมชอบเลยนะครับ ถือว่าเป็น ฤกษ์ดีสำหรับการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ กับ Bitcoin Future ETF นะครับ เอาล่ะ นั่นคือเรื่องของ ProShare จับตามองกันต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของประเทศรัสเซียเพื่อนๆนะครับ รัสเซียเขาวางแผนผลักดัน ในเรื่องของการเขาบอกว่า replace ยู เอส dollar reserve นะครับ เป็น digital asset ใน long term นะครับ จริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นข่าวเก่าเล่าใหม่ ซึ่งวันนี้มีหัวข้อข่าวพาดเยอะมากๆนะ รัสเซียเนี่ยเขา พูดถึงการผลักดันเขาเรียกว่า de-dollarization นะครับ de-dollarization ก็คือการเลิกใช้เงินสกุลดอลลาร์นะครับเป็นทุนสำรองมาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็น fiat ของเขาหรือในกรณีนี้เนี่ยเขาพูดถึง digital currency หลายคนมองว่าอาจจะเป็น Bitcoin ก็ได้นะครับ ทั้งนี้เป็นอะไรที่จะต้องจับตามองกันต่อไป เพราะว่าข่าวนี้มันออกมาบ่อยมากนะครับ หลายๆประเทศไม่ใช่แค่รัสเซียนะเพื่อนๆเขาวางแผนในเรื่องของ de-dollarization คือการไม่ต้องการจะใช้เงินสกุลดอลลาร์ เพราะเขามองว่าดอลลาร์มีอำนาจมากเกินไปแล้วนะครับ ก็เช่นกันกับประเทศจีนนะ ประเทศจีนก็ต้องการผลักดันหยวนนะให้มีอำนาจมากขึ้น แต่ละประเทศก็มีเป้าหมายไม่เหมือนกัน แต่ตอนนี้นะครับม้ามืดก็คือคริปโตเคอเรนซีที่อยู่ดีโผล่ขึ้นมาใน สิบ ปีหลังเนี่ยนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้แต่ละประเทศทะเลาะกันในเรื่องของอยากจะให้เงินของตัวเองใหญ่กว่าเงินคนอื่น แต่ตอนนี้นะฮะ ดิจิตอลเคอเรนซีเพื่อนๆ หยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ อันนี้ต้องจับตามองกันต่อไปในเรื่องของรัสเซียรวมไปถึงทางยุโรปด้วยนะครับ มีข่าวลือแบบกระหึ่มเข้ามาทุกวันเลยนะเพื่อนๆว่าเขาจะเปลี่ยนมาใช้เงิน เงินทุนสำรองประเทศเนี่ยอาจจะเป็น Bitcoin หรือ Digital Currency อาจจะเป็น Stable Coin อื่นๆก็ได้นะเพื่อนๆ ต่อไปจะพูดถึงเรื่อง Coinbase Exchange นะครับ เรื่องนี้อาจจะดูไกลตัวนะเพื่อนๆ แต่ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้จะมีผลต่อเงินใหม่ที่จะเข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีอย่างยิ่งเลย Coinbase เขาประกาศจับมือเป็นพันธมิตรกับ National Basketball Association นะครับ เอ็น บี เอ แล้วก็จับมือกับ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เอ็น บี เอ G League เอ็น บี เอ ทู เค League แล้วก็ ยู เอส เอ Basketball ทุกอย่างเกี่ยวกับบาสเกตบอลนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า Coinbase จะทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนสมาคมบาสเกตบอลแต่เพียงผู้เดียวนะครับ และแบรนด์ของ Coinbase มันก็จะไปปรากฏขึ้นเวลามีการถ่ายทอดสด อาจจะมีโลโก้ Coinbase บนเจอร์ซี่นักกีฬา อาจจะ LeBron James ก็ได้นะครับ แล้วก็หมายถึงอะไร หมายถึงต่อไปนี้เนี่ยนะครับ กีฬาบาสเกตบอลจะมี Cryptocurrency Exchange เป็นสปอนเซอร์ คนที่เข้ามาดูกีฬาบาสเกตบอลทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกจะเห็น Exchange Logo อย่าง Coinbase คุณพ่อที่อาจจะยังไม่เห็นด้วยกับคุณลูกในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีพอเริ่มเห็นเอ้ยบาสเกตบอลก็มีคริปโตเคอเรนซีฟุตบอลก็มีอเมริกันฟุตบอลก็มีสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นส่วนผสมทำให้เงินเข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีอีกมหาศาลเพื่อนๆ ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าเรื่องนี้ดีที่สุดในวันนี้เลยนะครับอาจจะอาจจะมองดูแล้วเออ Coinbase มันเรื่องไกลตัวแต่คนดูเพื่อนๆนึกภาพคนดูบาสเกตบอลทั่วโลกทั่วโลกนะครับเป็นพันล้านคนนะเพื่อนๆอาจจะไม่ถึงระดับ ฟุตบอลนะครับ แต่ว่าบาสเกตบอลเนี่ยเป็นอะไรที่ ยังไงอ่ะ คือ ทุกปีเนี่ยโดยเฉพาะ เอ็น บี เอ Final เนี่ยผมบอกได้เลยว่า เพื่อนๆจับตาดูให้ดีนะครับ เวลามี เอ็น บี เอ Final เนี่ย ผมว่า Coinbase เป็นสปอนเซอร์ มีโลโก้ มีถ่ายทอดสด และมีคำว่า คริปโตเคอเรนซีขึ้นมาเนี่ย ช่วงนั้นอาจจะมีผลต่อราคาตลาดหรือเปล่านะครับ น่าจะจดไว้ในปฏิทินหน่อยนะครับ ก็เอาละนะครับ คุณไบรอัน อาร์มสตรองนะเพื่อนๆ ซี อี โอ ของ Coinbase เนี่ย ผมว่าแก คือแกกัดไม่ปล่อยนะเพื่อนๆ หลังจากที่อะไรกลตสหรัฐอเมริกาบอกว่าการที่ให้คนเอาเงิน ยู เอส ดี ซี มาฝากและคุณจะมาปล่อยปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ เอ พี วาย เนี่ย มันเป็น security มันไม่ได้ โอเค ไบรอัน อาร์มสตรองทำไง เปิดในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เปิดในเรื่อง direct deposit นะครับ ให้คนสามารถโอนเงิน จากบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะจ่ายตรงเข้ามาใน Coinbase เลย และตอนนี้มาเป็นสปอนเซอร์สมาคมบาสเกตบอลแต่เพียงผู้เดียว นะครับ คือ ลึกๆอ่ะผมว่ามันมีอะไรที่แบบว่าคุณไบรอัน อาร์มสตรองแกแบบว่า แกจะแบบแกจะแบบผลักดันกระแสคริปโตให้แบบ ทะลุแบบสุดโต่งเลยอ่ะนะครับ คือคุณแกรี่เกนสเลอร์แกคงแบบนึกแล้ว โอ้โห หมอนี่เล่นไม่เลิกจริง เพราะว่ากีฬาในสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆ คือการเมืองนะครับ กีฬาคือการเมือง สมาคม เอ็น บี เอ นี่เป็นอะไรที่มีผลต่อเสียงในสภาพอสมควรนะครับ ทุกครั้งที่สมาคมต้องการอะไร ทุกครั้งที่นักการเมืองต้องการอะไร ก็ต่างคนต่างพึ่งพากัน ทีนี้เนี่ยถ้ามีอย่างเลบรอนเจมส์มานะมาคุยในเรื่องคริปโตเนี่ยนะรัฐบาลอาจจะแบบ กลืนไม่ได้คายไม่ออกเพื่อนๆอาจจะต้องเพิ่มการยอมรับมากขึ้นนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันที่หยุดไม่อยู่เลยในวงการคริปโตเคอเรนซีจับตามองกันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อวานนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีแผน หนึ่ง แผน สอง แผน สาม แผน สี่ นะครับ การ์ดอย่าตกเข้าไว้ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม